สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมายิงทดสอบแผ่นเกราะอันนี้นะฮะของน้อง ตำรวจสายตรวจนะฮะ อันนี้เป็นแผ่นหลังนะ เราเอามาลองยิงทดสอบกันดูด้วย กระสุน FMJ นะฮะ 9 มม นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูนะครับ 1 นัดนะครับ ยิงเพื่อ ทดสอบดูนะครับว่าผ่านหรือเปล่านะครับสำหรับแผ่นเกราะอันนี้นะครับ จารย์บุ๊กฝากถือหน่อยดิ ไปยิงกันที่ระยะประมาณ 7 หลาแล้วกัน ขวายิงนะครับขวายิงครับ ด้านหลังอยู่เพื่อนๆด้านหน้า ครับ เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่ใช่ไหมครับ
ของเขาดีจริงผ่าน แจ๋วโอเค คุณครับ นี่ <laughs> เจ้าของแผ่นของแท้ของแท้
จะได้มั่นใจหน่อย
จะได้มั่นใจ